นิกกี้ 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 Yeah, Nikki, Nikki here. Want some, want some snow? Yeah, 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 yeah. <laughs> ไปแล้ว <laughs> Throw out. You don't want it, huh? สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุผู้สุคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่คือเดือนเมษายนแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังคงมีหิมะตกลงมา เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ สอง องศา ก็ไม่ถือว่าหนาวมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีหิมะตกลงมา หิมะที่ตกลงมาในช่วงนี้จะอยู่ไม่นานนะคะ ก็จะละลายหายไปเนื่องจากว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูงขึ้น จะไม่เหมือนหิมะที่อยู่ในฤดูหนาวที่ว่ามีอากาศหนาวเย็นตลอดหิมะตกลงมาก็จะไม่ละลายง่ายนะคะ ในคลิปนี้เกดก็จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศระหว่างทางขับรถไปทำงานของเกดนะคะ แล้วก็ตอนขากลับนะคะ ในวันเดียวกันนี่แหละค่ะ จะให้ดูว่าสภาพอากาศในวันเดียวกันนี่มันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ ตรงแถบนี้เกดว่าหิมะมากกว่าที่บ้านเกดนะ ดู ดูแล้วหิมะมากกว่าเยอะเลยค่ะ หิมะที่ตกลงมาในช่วงนี้ ชาวเพนซิลเวเนียดัตช์เขาเรียกว่า Onion Snow นะคะ ซึ่งเป็นหิมะที่ตกลงมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งในฤดูนี้ ชาวเพนซิลเวเนียดัตช์เนี่ย เกดคิดว่าน่าจะเป็นชาวออมิชซะมากนะคะเพื่อนๆ คือเขาจะเริ่มปลูก Onion ก็คือหัวหอมนะคะ คือต้นหอมกันแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้คือต้นหอมก็กำลังแตกยอดนะคะ แตกใบออก เขาก็เลยเรียกกันว่า Onion Snow นะคะ เราจะไม่เห็นรถที่มาไถสโนว์ออกจากถนนหรือว่าโรยเกลืออะไรนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่เกดบอกเนาะว่าสโนว์ที่ตกลงมาในฤดูนี้ก็คือจะละลายเร็วนะคะ เขาก็เลยปล่อยเลยค่ะ เนื่องจากถนนนี่ก็คือมีสภาพที่อุ่นมากกว่าเดิมเยอะนะคะ เวลาที่สโนว์ที่ลงมาแบบไม่หนักมากนะคะ สโนว์ก็จะละลายไปบนท้องถนนเป็นน้ำไปเลยนะคะ ก็คือจะไม่เหมือนกับสโนว์ในฤดูหนาว อย่างในฤดูหนาวนี่คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดนะคะ เวลาที่สโนว์ตกลงมาก็จะเกาะอยู่ที่บนถนนนี่จะไม่ละลาย เขาเลยจำเป็นจะต้องมีการไถสโนว์ออกจากถนนเพื่อทำความสะอาดให้รถสัญจรไปมาได้สะดวกนะคะ แต่สำหรับสโนว์แบบนี้ก็คือเขาก็จะปล่อยไปเลยนะคะ ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนนะคะ ยังไม่คงที่ คืนนี้ก็จะติดลบประมาณ สี่ องศา ห้า องศาประมาณนี้แหละนะคะเพื่อนๆ สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นอยู่นะคะ เกดคิดว่าประมาณปลายเดือนนี่คงจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ถึงตอนนั้นเกดก็จะเริ่มไถเตรียมดินนะคะ ในสวนไว้ปลูกพืชผักต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะปลูกได้บางชนิดนะคะ อย่างเช่น แรดิช เพราะว่า แรดิช เนี่ยชอบอากาศเย็นๆนะคะ น่าจะปลูกได้ แล้วก็เป็นพวกกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อย่างสลัดพวกเนี้ยนะคะ เป็นผักที่เกิดในที่เขาอยู่ในช่วงอากาศเย็นๆได้นะนะคะ ก็น่าจะปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวเกดจะไปหามาปลูกสักนิดหน่อยนะคะ ใส่กระถางไว้ ช่วงนี้ผักป่าต่างๆก็เริ่มมีแตกยอดออกบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างหอมป่าอย่างเงี้ย อย่างต้นเขาเรียกต้นอะไรอะ กุยช่ายนะคะ กุยช่ายป่าอย่างเงี้ย ก็คือเขาก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ บางพื้นที่ดอกไม้นี่ก็เอ่อสวยงามแล้วนะคะ บางพื้นที่ แต่ว่าที่บ้านเกดเนี่ยดอกไม้ยังไม่ออกเลยนะคะ ก็คือบางพื้นที่เขาจะอุ่นกว่านะคะ แถบบริเวณบ้านเกดนี่อากาศจะค่อนข้างเย็นกว่าหลายๆที่นะคะเพื่อนๆ พวกดอกไม้นี่ก็จะออกช้ากว่าทุกที่นะคะ สภาพอากาศภายในเมืองนี่เขาจะอุ่นกว่า เอ่อ เกดเห็นขับรถไปตามเมืองต่างๆนะคะ เขาเริ่มมีดอกไม้ออกดอกสีสันสวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ ช่วงนี้รถรับส่งนักเรียนเขาก็มารับส่งนักเรียนเป็นประจำแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเด็กๆเขาก็ไปโรงเรียนกันแบบแทบทุกวันแล้วนะคะ แต่อาจจะมีบางโรงเรียนที่เขาก็ยังมีการสอนออนไลน์อยู่ แต่ก็เป็นบางวันเท่านั้นค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆก็จะไปเรียนที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ ตามป่าตามเขานะคะ ไม่ว่าบ้านคุณจะอยู่ไกลขนาดไหนนะคะ ถ้ามีลูกไปโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนเขาก็ไปรับนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามนะคะ เราก็จะได้เห็นรถรับส่งนักเรียนวิ่งตามป่าตามเขาลัดเลาะไปรับนักเรียนส่งนักเรียนทุกวันนะคะ ทุกที่ค่ะ บริเวณแถบนี้รู้สึกว่าหิมะจะตกน้อยนะคะ หิมะก็ตกไม่เท่ากันนะคะ บางพื้นที่ก็ตกเยอะ บางพื้นที่ก็ตกน้อย นี่ขนาดว่าอยู่ไม่ไกลกันมากสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ลักษณะตกเหมือนฝนนั่นแหละค่ะ ตกบางครั้งก็ตกไม่ทั่วฟ้านะคะ บางพื้นที่ก็มีตก บางพื้นที่ก็ไม่ตกนะคะ นี่เห็นไหมคะ แถวนี้มีไม่เยอะนะคะ นี่คือ buckhorn นะคะ buckhorn ตรงที่ Truck Stop นะคะ ทางฝั่งนู้นคือ ที เอ Truck Stop ก็มีรถ truck วิ่งเข้าออกตลอดนะคะ เช้าๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ รถก็ไม่ติดหรอกค่ะ แต่ว่าก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วน ทุกคนก็ต่างรีบที่จะไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ ถนนสายนี้ต้องขับระวังเกี่ยวกับเรื่องของ speed limit เพราะว่าเขาก็จะมีตำรวจมาคอยดักข้างทางนะคะ ดักจับใครขับเกิน speed limit ของเขานะคะ เขาก็จะวิ่งไล่ตาม แล้วก็ให้ ticket คุณทันทีทันใดเลยทีเดียวนะคะ เกดก็ยังไม่ไม่เคยได้ ticket เกี่ยวกับ speed limit นะคะ แต่เกดก็ไม่อยากได้ค่ะนะคะ ก็ขับบนถนนสายนี้เกดต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง speed limit มากค่ะ ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าๆลักษณะนี้เนี่ยส่วนมากก็จะมีแต่คนขับเกิน speed limit ทั้งนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ถนนสายนี้เขาให้อ่า ห้าสิบห้า นะคะ ก็คือ ห้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็ขับกันอยู่ที่ หกสิบ หกสิบห้า นะคะ และนี่ก็คือสภาพในตอนเย็นนะคะ นี่คือเอ่อตอนที่เกดเลิกงานกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี่คือสภาพขาวโพลนไปหมดทุกพื้นที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างหายไปในพริบตานะคะ อย่างที่เกดบอกว่าคือหิมะตกลงมาในเอ่อฤดูนี้ก็คือละลายเร็วนะคะ ก็คือหายไปหมดแล้วค่ะ หายไปในพริบตา เมื่อเช้านี่เหมือนกับเราเหมือนกับเราอยู่ในโลกนิยายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าแถวนี้เมื่อเช้านี้ก็คือขาวโพลนแบบสวยงามนะคะ ตามกิ่งไม้ทุกกิ่งก้านสาขาขาวโพลนไปหมด แต่ตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> แตกต่างกันมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะสภาพอากาศในแต่ละวันนะคะ ก็คือมันแตกต่างกันมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทั้งวันอากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ห้า องศานะคะ ทั้งวัน และคืนนี้ก็จะติดลบ แล้วก็คืนพรุ่งนี้ก็จะติดลบอีกเช่นกันนะคะ สภาพอากาศคือ โอ้ ไม่คงที่ค่ะเพื่อนๆ เอ่อ สภาพร่างกายก็ปรับแทบไม่ทันนะคะ บางวันก็เหมือนกับตัวจะแบบ <laughs> ปรับสภาพไม่ทันก็ตัวร้อนๆหนาวๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เป็นต้นแพรนะคะ ก็คือลูกสาลี่นะคะกำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆ คืนนี้จะมีน้ำค้างแข็งนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศติดลบ เกียรติหวังว่าเขาก็คงไม่ตายนะคะ เพราะว่าติดลบติดต่อกันสองคืนนี่เกียรติไม่แน่ใจนะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่รอดก็คงจะไม่ได้กินอีกแล้วค่ะ ปีนี้สำหรับต้นแพรต้นพีชนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ